สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ทำคลิป น้อง คุณครูตะวันเนาะ ทำกล้วยฉาบขายนะคะ ที่แพ็คใส่ถุงนะคะ ก็มีออเดอร์มา อีกจำนวนหนึ่งอะนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ คุณครูก็เลยว่างทำนะคะ ตอนนี้ก็ได้กล้วยมา
สามเครือ
สามเครือ สามเครือนี้น่าจะได้กี่กิโลคุณครู
ประมาณ3 ถึง 3 โลประมาณนี้แหละค่ะ3 ถึง 4 โล
เพราะว่ากล้วยฉาบค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะคะ เวลาฉาบแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน เตรียมกล้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เตรียมกล้วย
ปัดเป็นหวี
ตัดเป็นหวีแล้วก็
แล้วก็จะเอามาแช่น้ำค่ะ แช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือไว้สักประมาณ ถ้าเรารีบก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แล้วก็มาฝานเปลือกออก แล้วก็แช่ไว้อีก ตอนเย็นค่อย
ค่อยฉาบ
ใช่ค่ะ ค่อยลงหม้อใช่ มันจะเสียเวลาตอนที่ ปอกเปลือกละ แต่เรามีวิธีปอก
อืม
ทำให้มันเร็วนะคะ เราไม่ใช้มีด
แล้วเราใช้อะไรคะ
ใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ทำให้มันเป็นแบบแหลมๆแบบนี้ แบบนี้ ให้เป็นแบบนี้แล้วก็ เหมือนกับว่า
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าเราไม่แช่น้ำไว้อะไม่แช่น้ำเกลือน่ะ มันจะปอกยาก มันต้องแช่น้ำเกลือไว้ก่อน
นี่นะคะ การปอก
ตัดหัว ไม่ต้องเสียดาย <laughs> ตัดไปเลย
วันหลังก็ซื้อนั่นมาด้วยเด้อ
แล้วก็กรีดแบบนี้
มันน่ะ มันแล้วก็เผือกอ่ะ
อันนี้มันต้องไป
อันนี้มันยังไม่แช่เนาะอันนี้แบบมันสดอยู่เนาะ
มันเผือกอะไรก็อร่อย
<coughs> ใช่ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะแกะออกง่าย เราไม่ต้องใช้มีด มันก็จะแบบนี้
นะคะ ง่ายมาก
ง่าย ถ้าเราใช้มีดนะ
มันคมความคมของ
ใช่ค่ะ
ความคมของมีดมันจะกินเนื้อกล้วยไปด้วยนะคะ
มันจะไม่สวย เวลาตัดเราก็ไม่ต้องตัดแบบนี้ เราตัดไปเลยให้เห็นเนื้อไปเลย พอเวลาเราฉาบกล้วยออกมามันจะได้สวย
มันจะเสมอกันเนาะเวลาฉาบเนาะ
ใช่
เราไม่ต้องเสียดายนะคะ เราตัดให้เห็นเนื้อกล้วย แล้วก็ ใช้ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เหลาแหลมๆเนาะ
แต่อันนี้มันนานแล้วเดี๋ยวไปเอาใหม่
อันนี้ไม้ไผ่น้องเขาทำรอบที่แล้วเนาะ นะคะ
ก็ทำแบบนี้
นี่นะคะ ถ้าเราใช้ มีดอ่ะ มันจะกินเนื้อกล้วยไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความคมเนาะมีดเนาะ
มันก็จะเร็วด้วย อันนี้มันเร็วเร็วกว่ามีด
อันนี้ อันนี้คือแช่น้ำเกลือนะคะ ไม่ให้กล้วย
ให้กล้วยมันปอกง่าย
ปอกง่าย แล้วก็ไม่ให้มีสีดำอ่ะเนาะ ไม่ให้บ่ให้แยะบ่ให้กล้วยมันแหล่นะพี่น้อง
แต่พอถ้าเวลาเราแช่ไปปุ๊บ สักชั่วโมงหนึ่งนะมันก็จะแบบออกเป็นแผ่นเลย มันก็จะเร็ว
อันนี้คือกล้วยเพิ่งตัดลงเมื่อกี้นะคะ
แบบนี้
ก็เลยสาธิตให้ดูนะคะ แต่ต้องมีการแช่ก่อนนะคะ
แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ
ถ้าแช่นะมันก็จะ
อืม
ออกเป็นแผ่นเป็นอันนี้เลยก็จะเร็วกว่านี้นะคะ อันนี้คือน้องก็สาธิตให้ดูว่าการปอกกล้วยยังไงถึงจะง่ายขนาดนี้ยังไม่ได้แช่ก็ง่ายแล้วเนาะ
ง่าย
แล้วก็พอแช่นี่ใช้เวลานานไหมพอปอกเป็นแบบนี้
ปอกแล้วก็มาแช่นี้ใช่ไหมคะ แช่ถ้าเป็นของหนูนะหนูจะแช่ไว้ประมาณ2 ชั่วโมง
อ๋อ2 ชั่วโมง
ใช่2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมง
นะคะ ทำกล้วยฉาบนี่ทำมานานหรือยังคะ
นานนานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเรียน
เรียน
เรียนมหาลัย
ทำขาย
เพราะใช่ค่ะทำขาย
นะคะ
รับตามออเดอร์เรียนไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยแล้วก็ พอเรียนจบปุ๊บแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำเลยแล้วก็ไปทำงาน แล้วก็
ก็ทิ้งไปช่วงหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเพิ่งกลับมาทำเนี่ย
เพิ่งกลับมาทำ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็ เรียนที่ตอนเรียนมหาลัยนะก็จะมีการขายทางออนไลน์ แล้วก็ ไปเอาไปเล่ขาย
อืมแล้วก็ออเดอร์ด้วยค่ะตามออเดอร์
ตามตลาด โต้รุ่งตามอะไรไปหลังเลิกเรียนอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็คือทำมานานแล้วนะคะ มีความนานแล้วนะคะ
ถ้าเวลาเราตัดแบบนี้บางคนอ่ะเห็นหลายคนแบบ เวลาเขาตัดอ่ะ เขาจะไม่ตัดเข้าแบบอันนี้เขาเหมือนกับเขาเสียดายเราอันนี้เราไม่ต้องเสียดายเพราะว่า คือถ้าไม่ตัดเข้าไปลึกๆเงี้ยเวลามันโปกอ่ะ อ่ะสมมติว่า ตัดแบบนี้ ประมาณนี้ เวลามันปอกมันก็แล้วแต่คนเนาะหนูอ่ะมันปอกแล้วมันออกแบบยากอะ ใช่เนี่ยมันก็จะติดแบบนี้ ติดแบบตามหัวมันอ่ะ
ก็เสียเวลา
ใช่เสียเวลา ถ้าเราแช่ไว้ปุ๊บมันจะออกเป็นแผ่นแบบนี้เลยมันจะออกแบบทุกอย่างเลยทุกตั้งแต่หัวจรด ปลายเลย แบบนี้มันก็จะสวยแบบนี้
ก็คือรูปแบบของกล้วยฉาบน้องเขาก็จะเป็นฝานไป ตามยาวเลย
ใช่ค่ะฝานเป็นยาวๆเลย
อ๋อแล้วน้ำอันนี้คือน้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำเกลือค่ะ
น้ำเกลือ
อ๋อน้ำเกลือ
ใช่
ทำไมมันเป็นสีขาว
<laughs> น้ำสูตรเราด้วย
อืม แล้วอันนั้นก็น้ำเกลือเหมือนกันบอกคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อดูแกะง่ายเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้แช่คือเขาสาธิตจะต้องแช่ไว้ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก่อนแล้วมันจะออกเป็นแผ่นเลย
อ๋อมันจะแกะง่ายเนาะ
จะ จะแกะเป็นออกเป็นแผ่นทีเดียวเลยมันจะไม่
เนี่ยดูสังเกตเวลาใช้ไม้อ่ะมันจะไม่มีแบบเหมือนเป็นหลุมอ่ะไม่ค่อยมี
เหมือน คือไม้จะไม่กินเนื้อกล้วย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใช้มีดมันจะกินเนื้อกล้วยไปด้วยนะพี่น้องอันนี้คือเนื้อกล้วยจะยัง ครบหมด
ยังสวยใช่
ถ้าใช้มีดมันจะเป็นแผลเนาะเพราะว่ามีดมันคมเนาะ
มันจะ ใช่มันจะกินกล้วยเนื้อกล้วยไปด้วยไง
แต่ถ้าเราแบบถ้าเราปอกเปลือกแล้วเราทิ้งไว้ข้างนอกอะดำแน่นอน
อืม
เราต้องแบบ
ใส่น้ำ
คือปอกเสร็จปุ๊บแล้วก็มาใส่น้ำเกลือแล้วก็ใส่สูตรของเราอ่ะเราขอไม่บอกเนาะ
ค่ะขอสงวนนะคะสงวนสูตรไว้นะคะ
เราทำ โอเค
เคล็ดลับเนาะ
เพราะว่า
<coughs> ว่าใส่อะไรบ้างนี่นะก็ขอสงวนไปแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
น้องเขาก็ ค้นพบด้วยตัวเองอะเนาะค้นทำมาหลายปีพี่น้อง
<laughs>
นะคะ
ใช่
ก็เลยต้องขอ
โอ้ดูท่าทางแกะง่ายเนาะ
เก็บเคล็ดลับไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แกะควักควักควัก
ง่ายๆเห็นไหมพอเวลาเราโอ๊ยพอเวลาเราไอ เราไม่ปาดเข้าไปลึกๆอะมันก็จะค้างแบบนี้
แล้ว
อื
มันก็จะเสียเวลาเรามาแคะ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 
ม
ไม้ต้องไปตัดมาใหม่เพราะว่ามัน
ตัดใหม่
ต้องคมกว่านี้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันไม่คมแล้ว
อันนี้มันใหญ่เกินไปเนาะมันต้องเอาให้บางกว่านี้
อันนี้รอบก่อน
อันนี้ทำรอบก่อน
มันต้องทำให้บางกว่านี้เนาะไม้เนาะ
ยังไม่ได้
โอ้ยดูท่าทางแกะง่ายนะคะอีพีดังควักควักควักเลย
ถ้าแช่ยิ่งแบบ
ออกทีเดียวปึ๊บแผ่น
เราไม่ต้อง <laughs> เราไม่ต้องแบบมาแกะแบบ
นี้เลยไม่ต้องมา
ไอ้นี่เลย
อันนี้คือตัดแล้วก็แกะเลยเนาะให้ทำให้ดูเฉยๆนะคะเราต้องแช่ถ้าแช่นี่ก็คือแป๊บเดียวเนาะคะ
กรีดไป
นี่คือขั้นตอนแรกนะคะที่
ใช่
ถ้าสมมติเราไม่แช่มันก็แกะยากเนาะมันติดเนาะ
เดี๋ยวเราจะติดตามขั้นตอน
มียางด้วย
มียางด้วย
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะ
ยางก็เยอะ
โอ้โหนี่นะคะ FC
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้พอลลี่ชาแนลนะคะแล้ว
ก็จะขาวแบบนี้
ก็จะขาวเพราะ
ก็ ฝากนะคะ
ปกติมันจะดำเนาะแกะแล้วมันจะดำ
ฝาก FC ทุกท่านนะคะสนับสนุนนะคะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคุณครูตะวันด้วยนะคะเบอร์โทรค่ะ
มีแบรนด์ด้วยนะคะ <laughs> 0621276545ค่ะ127
0621276545 นะคะสามารถโทรสั่งได้นะคะมีแบรนด์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องกล้วยๆค่ะแบบ
คือ เรื่องกล้วยๆนะคะ
เรื่องกล้วยๆ
บายคุณตะวัน
บายคุณครูตะวัน
ค่ะ
นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ค่ะ
กล้วยนะคะ นี่ค่ะ